ตอนนี้คือกำลังเปิดเตาก็เผาแล้วก็อ่านคำสารภาพของแต่ละคน เพราะว่าชื่อนามสกุลวันเกิดกับคำสารภาพเป็นสิ่งสำคัญ ถึงเวลาลงไปข้างล่างแล้วท่านถามเรื่องนี้จะได้ไม่ต้องมานั่งตอบ ถือว่าสารภาพให้ท่านเรียบร้อยแล้ว เคยทำแท้งทำพลาดหรือมีกุมารทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ คือท่านยมก็ใจดีช่วย เพราะว่าเรารู้เหตุผลว่ามันมันทำไมมันถึงพลาด แล้วมันเคยพลาดเพราะอะไร แต่ถ้าใครที่ตั้งใจทำมาตลอดเวลายังไงกรรมก็ต้องรับกรรมอยู่แล้ว อันนี้เราไม่สามารถล้างกรรมได้แต่เราทำพิธีให้เนาะก็ค่อนข้างเยอะนิดนึงค่ะ ให้ดูจากข้างหลังเนาะก็เต็มที่ก็เดี๋ยวไปจะค่อยๆทำแล้วก็เดี๋ยวจะทำบางสกุลให้ แล้วก็จะเคลียร์ทุกอย่างให้ คือจริงๆเนี่ยปกติอยากให้มา แต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดอ่ะมันปัญหามันเยอะก็เลยไม่ค่อยอยากให้ใครมา เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะมาอัดรวมกันทั้งหมด แล้วปัญหาก็คือว่าทุกคนจะรู้ว่าใครทำอะไร ถ้าเกิดโลกมันกลมงานใหญ่ เราก็ไม่อยากให้เขาแบบรู้สึกไม่ดีอะไรอย่างงี้ ก็เลยจัดการให้ทั้งหมด
ทุกคนเป็นลูกศิษย์ให้สมความปรารถนานะ ไม่ติดค้างกัน มนังวาคันธารัมมนังวารสาธัมมนังวาโคตาภารัมมนังวาธัมมาลัมมนังวายังยังวาปนาราปตาสมิงสมเยปาโส สาธุสา
ไปเกิดให้หมดนะ ไม่ต้องมาอยู่บ้านนี้นะ
เออไปเกิดได้หมดไม่ติดค้างนะหมอนะ
ถามว่าวิธีวันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่อยากทำให้ไหมจริงๆไม่ได้อยากทำให้เพราะก็รู้สึกไม่ดีมันเหมือนการสนับสนุนว่าทำผิดแล้วก็มาแก้ได้แต่จริงๆมันแก้ไม่ได้แต่หน้าที่ของปายคือไปอ่านคำสารภาพบาปให้ถึงเวลาแล้วเด็กเขาจะได้ไปเกิดอย่างเมื่อกี้เราถวายสังฆทานท่านก็ขนเด็กไปถ้าใครเห็นก็อาจจะมีเด็กเต็มรถอะไรประมาณนี้ธรรมชาติเขามีไว้วิทยาศาสตร์มีไว้ให้ป้องกันเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ให้มันผสมกันมันจะได้ไม่ต้องมาเกิดเหตุแบบนี้แล้วก็ต้องมารู้สึกผิดบาปไปตลอดชีวิตอันนี้คือสิ่งที่อยากเตือนพ่อแม่ที่กำลังจะทำหรือน้องๆหนูๆที่มันมีความคิดหรือคิดน้อยๆว่าแบบไม่รู้ว่าการทำแท้งมันคือบาปมันคือบาปนะลูกนะมันไม่ควรทำแต่ไงคิดก่อนทำ
ก็มารดน้ำมนต์เพื่อสิริมงคลให้ตัวเองค่ะ
จริงๆไม่ได้คาดหวังเลยค่ะพี่แต่ก็แบบว่ามาเพื่อเป็นสิริมงคลนั่นแหละค่ะ
อยากมาอาบน้ำมนต์กับหมอปลายอะค่ะเผื่อจะได้มีอะไรดีๆขึ้นนะคะ
ด้วยใจที่เราแบบบูชาท่านนะคะก็เลยพาสามีมา อาบน้ำมนต์วันนี้อะค่ะ
ก็มาเหมือนจะมาแบบจะปีใหม่แล้วก็อยากแบบว่าให้ชีวิตดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะเหมือนอะไรที่แบบไม่ดีก็จะได้ไปตอนนี้ได้รับสิ่งดีๆเข้ามา
วันนี้ก็ตั้งใจที่จะมารับความเป็นสิริมงคลจากอาจารย์ปลายค่ะเป็นแฟนคลับอาจารย์มานานแล้ว
ก็รู้สึกสดชื่นขึ้นแล้วก็โล่งขึ้นนะคะ
ก็ประทับใจมากค่ะอธิษฐานขอให้ชีวิตดีขึ้นปราศจากอุปสรรค
ช่วงที่อาบน้ำมนต์ก็คือรู้สึก รู้สึกเย็นกายเย็นใจอย่างบอกไม่ถูกค่ะเป็นเป็นสิริมงคลมากค่ะที่ได้มีโอกาสมาค่ะ
เป็นเด็กดีนะคะ
ครับ
เป็นครั้งแรกที่หนูได้มาอาบน้ำมนต์เพราะว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยได้ไปเลยค่ะ
มีอาการ ร้อนๆจะจะอ้วกพออาบรอบสองเสร็จก็โล่งขึ้นค่ะสบายขึ้นดีขึ้นแล้วค่ะ
คืนนี้อีกยังอีกยาวไกลนะครับ
ตอนนี้กี่โมงเลยไม่รู้เลย
ตอนนี้ห้าโมงเย็นครับ
โอ้สบาย
หรือว่าจะวางที่ประกาศ ไหนๆจะอาบทั้งทีก็เอาให้มันสะสมเอาให้มันแบบโอ้โหจริงจัง
อยากขอบพระคุณหมอปลายนะคะ ที่ช่วยลูกช้างอะค่ะ แค่นี้ลูกช้างก็เป็นบุญแล้วค่ะ
หนูศรัทธาในหมอปลายมาก ๆ เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อยากบอกหมอปลายว่าขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างค่ะ ขอบคุณที่เราได้รู้จักกัน แล้วก็ขอบคุณที่มอบความเมตตาให้ แล้วก็ช่วยเหลือในหลาย ๆ อย่าง ทั้งให้แง่คิด ให้วิธีการใช้ชีวิตขอบคุณค่ะ
มันเร้าใจมีความสุขแต่ดีแรงฮึดเยอะมีความสุขมากทุกคนมีความสุขหนูก็มีความสุขค่ะไม่คิดว่าครั้งหนึ่งในชีวิตจะได้แบบนี้ครั้งนี้ก็ทำให้เต็มที่นะคะสำหรับใครที่แบบว่าอยากล้างของอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็ใครที่แบบรู้สึกว่าชีวิตมันอับเฉาไม่ค่อยดีอะค่ะรอบนี้ไปก็อาบให้เต็มที่เพื่อกะว่าแบบเจ็ดวัดอะเรายี่สิบวัดอะเออคิดดูแล้วกันว่าหนักแค่ไหนเราจัดเต็มที่ทั้งเหล็กไหลอุปกรณ์ทุกสิ่งอย่างพระอินทร์เอ่ยพระศิวะเอ่ยนะคะของทิเบตทุกสิ่งอย่างก็เอามาลงในโอ่งน้ำมนต์หมดนะคะก็หวังว่าทุกคนหลังจากนี้ที่ได้มาอาบน้ำมนต์เนี่ยจะได้แต่สิ่งดีๆกลับไปแล้วก็ได้เริ่มชีวิตดีๆหลังจากนี้ สาธุจ้า